เป็นปลาสุกนี่ละ เจ้าแจงมาใหม่ ใส่กับ เอิ้นว่าแซ่บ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 นี่ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม
ปลาไหลที่ใส่เบ็ดได้เมื่อวานนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ไปใส่เบ็ดนี่ล่ะเราต้องคั่วออกซะกัน นี่ครับ อะไรนี่บ่ล้างน้ำนี่ครับเพราะว่าล้างแล้วเราก็เซ็ตออกแล้ว ก็คือปลาอื่นมันสิยางออกอยู่ตลอดเวลามันถ้ามันเราล้าง
มันบ่เบิดเป็นเด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันบ่เบิดแล้ว ยางมันสั่น ไปใส่หม้อครับบัดนี้
อันนี้ได้ ผักหอมได้กระชายใส่ สี่บานเนาะพ่อใหญ่
ใส่ส่ำนี้ล่ะ
อันนี้ใส่กันข้าวติพ่อใหญ่
ถือกันดีด้วยกับปลาไหล
มันสิบ่คือกินนั่น เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นติพ่อใหญ่
บ่คือ
เด้อ
คนละอย่างกันเลยล่ะ เพราะว่า ป้อมนี่ ก็ต้องใส่ตัวนี้ล่ะ นี่แขกใส่กระชายเข้าไปแล้ว
โอ้เริ่มหอมแล้วแม่พ่อใหญ่
แต่ไข่เฮาต้องใส่อีก ไข่นี่ต้องทุบบ่ดิ ไข่ทุบเอา คันเฮาตำนี่มันสิหกโพด ผักหมู่นี่ก็ใส่บ่ทันได้เดิพี่น้องเอ้ยบัดเราสิปรุงพุ่นล่ะ
จ้ะ
เราก็ใส่แหน่จักหน่อย
ยามสิปรุงจั่งใส่เนาะพ่อใหญ่
ใส่ก็บ่ใส่หลายดอกใส่จักหน่อยเพราะว่าเป็น เนื้อเป็นหนังเข้ากันซื่อดอก ใส่ซะเดี๋ยวใส่หรอก
โอ้ตัวเดียวใส่นั่นอันนี้เข้าไปก็ได้บักหลายเดะล่ะพ่อใหญ่
ปลาไหลมันตัวยาวเนาะบ่คือปลาธรรมดาเด้
<laughs> ตัวยาว สิบ่ได้หาหม้อยาวมาไว้ติพ่อใหญ่เราบัด
คัน ตัวสั่นมันก็แทงบ่ถึกตัวเนาะ
<laughs>
บัดนี้เราสิเริ่มใส่เลยเด้ครับบัดนี้ ปรุงเลยเด้
ปรุงพร้อมเลยติพ่อใหญ่
ปรุงพร้อมเลยเด้
เอาไปคั่วใส่กันจั่งสิเข้า
ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย
เนื้อเป็นหนังเนาะจ้ะ
ใส่น้ำปลา ละเอาไว้ตรงนี้ก่อน ใส่ตัวนี้เข้าไปบาดนี้ แป้งนัวบาดนี้ สับพีหนึ่งเลย
โอ้พ่อใหญ่ผมหังน้อยอยู่
ดีแล้วล่ะมันจังบ่ได้ตัด
<laughs>
แล้วก็ใส่
เริ่มคั่วติพ่อใหญ่บัด
เริ่มขัวนี่บาดนี้ ขัวจนว่าสุกพุ่นละ
บ่อยากหลายเด้อพี่น้องถ้ามากินนำพ่อใหญ่ปอมเด้อบาดนี้
ปลาเสียบกับปลาแนวอื่นตัวนี้
มันเป็นได้พ่อใหญ่
มันกับ ตำราผู้เฒ่าเว้ามามันก็บ่ผิดเด้ล่ะ ผู้เจ้าก็ว่ายอด ปลาก็คือเอียน ยอดซี้นก็คือหมาว่าซั่นแม่นคือเพิ่นเว้าอีหลีเดะ
<laughs> จั่งใดคือว่าจั่งซั้น
ถ้าบ่เป็นความจริงเขาเจ้าบ่เว้าเดะ ยอดปลานี่คือเอียนเอียนก็คือปลาไหลนี่ล่ะ
ญ้อน ยอดซี้นคือหมา
ยอดซี้นคือหมาแต่ว่าผมก็บ่เคยกินเที่ยหรอกว่าหมาก็ได้ได้ยินแต่เพิ่นเว้าหั่นล่ะ
อืม
แนวบ่กินก็ มีแนวเดียวนั่นแหละครับหมานั่นล่ะแนวอื่นผมกินอยู่
<laughs> โอ้พ่อใหญ่เริ่มหอมแล้ว
สิไข่ออกแล้ววะ เพราะว่าฮอดเดือนคันฮอดเดือนมีนา เมษานี่ ปลาไหลเริ่มไข่เด้
อืม
ปลาไหลนี่สิเฮ็ด หูออกไปแล้วสิเฮ็ดโพรงบักใหญ่ เฮ็ดโพรงในดินนั่นล่ะ
เออ
ก็ไข่ใส่ไว้คือปลาไหลนี่สิแพร่หลายกว่าซุแนวปลา มันไข่ออกลูกหลายแต่ละเที่ยโตมันยาว ไข่นี่ไข่สุดโตเดะเพิ่นนี่
อ๋อ โอ้มันยาวไปนำตัวมันเลย
แม่นมันไข่ยาวไปนำโตเลยว่าซั่น
อืม
ปกติแล้ว คัน อยู่สายเจ้าของก็คือสิบ่ไปเอาดอกคันมันไข่แล้ว
ให้มันไข่ให้มันแผ่ไว้นี่เอาเราบ่เอาผู้อื่นก็สิไปเอาคือเก่า
ให้มันเสีย เอาแหล้ว หม่นกันแท้นี่ก็เบิดยามนี่อัดน้ำหม้องหนึ่งก็ไปหม้องหนึ่งอยู่หั่นนี่ครับนี่ก็ได้ ก็ดีคือกันมันเป็นของธรรมชาติ คันบ่มีแนวจั่งซี้ก็ถามหาคนก็ได้
เป็นคือของแสลงเนาะพ่อใหญ่เนาะ <laughs>
โอ้ยมันบ่แม่นแถลงเด้ปลาไหลนี่มันเป็นของจริงเลยเดะนี่ราคาก็ขายแพงส่ำนี้นี่
หาดีดีซื้อดีดี ค่ะ
ขายกันโลละ200นี่นี่
เป็นได้พ่อใหญ่บัดนี้
สุกก็ได้ครับบัดนี้เริ่มสิใส่ผักแล้วเด้ครับบัดนี้
โอ
พูด้อ่ะ
เดือดบุบๆเลยพ่อใหญ่
ใส่เข้าไปแล้วครับมีหอม บัวแล้วก็ผักชี
ผักชีลาวจ้ะ
ซีบ้านเฮานี่ล่ะจะสว่าผักชีลาวตัว
<laughs> เออพ่อใหญ่ลืมใส่ผักกะเพราตัว
บ่ใส่บ่ใส่
ฮะ
บ่ใส่บ่ใส่
แม่นบ่ อันบ่ถือกันบ่
บ่ แต่เป็นผักนี่คืออยู่ นี่แนวใส่
ใส่ข้าวคั่วนำ
ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย
แทนข้าวเบียร์เพิ่นว่าติพ่อใหญ่
นี่ล่ะขึ้นกับเขาเจ้าแกงหน่อไม้ล่ะเขาเจ้าก็ต้องใส่ข้าวคั่ว
คันเราบ่ได้ตำ
เขาก็จะใส่หลาย
เราบ่ได้ตำข้าวเบียร์เราต้องใส่นี่ติ
ใส่จักหน่อยส่ำนี่ล่ะ ชาติออกมาดี โอ้ นี่ ปลาไหลตัวเดียวนี่ มันได้หลายอีหลีเด้ว่าผมบ่เล่นเด้ ซิมเด้อครับนี่แต่ว่าปรุงแล้วเด้ ปรุงแล้วจังมาคั่วให้มันเข้าพริกเข้าเกลือไปเลย โอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลายพอแล้ว
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายพ่อใหญ่
นี่ล่ะเพิ่นว่าแซ่บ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 นี่
โอ้ยเป็นได้แซ่บบ่พ่อใหญ่ ป๊าดเพียอันนี้อ่อมปลาไหล เอาเป็นคือมันไข่น่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ เป็นเส้นเป็นเส้น
เป็นศิลปะอะไร มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับบัดนี้
ข้าวกับอ่อมปลาไหลจ้ะ ต้มก็ต้มแล้วเด้เนาะพ่อใหญ่บัดนี้อ่อม
ก็เฮ็ดได้หลายแนวก็ยังว่า มื้อกินอ้อมซะมื้อนี้ ข้าวเช้าสวยๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อตวงเอ้ย ไปฮอดไปเนาะ ฮอดท่า เรือปลาไปเนาะ กำลังกินข้าวอยู่นี่เฮ้ยมันบ่ทันฮอดได้ใดบ่ คือมาเด้อมันทน ตวงไอ้ตวง ผู้ทุกคนละยัดเอ้ย มา เพื่อนมากินข้าวกินน้ำนำกัน หรือว่าสุผู้สุคนนะครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแล้วครับมาเมื่อสุคนนะครับมากินข้าวกินน้ำกัน
อ่อมปลาไหลเด้มื้อนี้วันทนเด้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินอยู่อ่อมกับสุดใจสุดใจว่าอ่อมคือสิแซ่บเนาะเพิ่นว่า เบิ่งเบ็ดเด้อพ่อใหญ่เอ้ย นั่นๆๆเข้าเบ็ด
โอ้ยกินใส่กันโลดมันติดคือจังปลาไหลนะมันดินคือปลาไหลนะ คนกับปลานี่บ่แห้งส่ำปลาเด้ ปลาตัวละ2 โลนี่สิแห้งกว่าคน80 โลพุ่น
จั่งใดคือว่าจั่งซั้น
ความแห้ง
คนเอาแหบ่ขาดเดะแม่นบ่
ขาดเนี่ยก็ขาด เอาเบ็ดนี่ล่ะกว่าปากคนด้วยกันก็กว่าปากปลาล่ะเห็นดินแข่งกันบัดนี้ คนนี่สิดิ้นควายก็ปลา
คนเจ็บเนาะ
ปลานี่สิดิ้นจนปากสีกคนนี่สิดิ้นปากบ่สีก นั่นล่ะความแห้งของคนกับปลา คือปลานี่แห้งกว่าคน นี่ <coughs> เบ็ดก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาเป็นผู้ใส่เฮาสิจับอยู่เนาะ
อืม
นี่
มันปักเลิกบ่พ่อใหญ่
<coughs> มันก็ปักจุดที่สำคัญที่อยู่ได้ล่ะ คือเบ็ด <coughs> ถ้าเป็นเบ็ดคันเฮานี่ มันก็บ่ค่อยสิอยู่ปานใดเดะก็มีอยู่บ้างคือกันตัวใหญ่ๆก็ได้ แต่ว่าคันเฮาไปเอาทันว่า <coughs> แต่ว่าคันเบ็ดเขายาวจั่งซี้นี่ มันมักสิอยู่
อืม
เพราะว่ามันหยังติ เขามันยาวมันสิค่อยกินมันเลยกินเข้าไปลึก คันเบ็ดเขาสั้นเฮาใส่จั่งซี้มัน ตัวนี้มันติดลึก ปลาก็เลย
เพราะมันตายไวเดะเนาะว่าน
มันตายเร็วเด้ ปลาใส่เบ็ด
เทิงเราดึงเทิงเราดึงเทิงมันดึงแหน่เนาะ
นั่นล่ะ แต่คอยว่าต่างคนต่างสู้กันนั่นล่ะ
อืม
มันก็ บืนหนีมันก็บืนเอามันอยู่หั่นล่ะ
ปกติแล้วมันสิบ่ตายง่ายเนาะปลาไหลเนาะ
ขังไว้เป็นเดือนก็บ่ตาย เป็นปลาไหล
พอมื้อวานตอนนั้นมาเพิ่นตายเลยบัดนี้
เอาไปใส่รังสิเอามาขังไว้เบิ่งว่าหยัง บ่มีตายปลาไหลนี่เก่งที่สุดแต่ปลาคอปลาดุกเฮานี่ คันได้พออาทิตย์นี่อยากเป็นไรต่างมันดิ
อืม เฮ้ย บ่ได้พออาทิตย์ดอกสองมื้อมื้อเดียวสองมื้อก็นั่นแล้ว
มันก็ได้โดนอยู่แต่ว่าเราต้องขยันถ่ายน้ำถ่ายหยังเพิ่นดีๆนั่นล่ะ เนาะขังไว้เลยน้ำบ่ทาบ่ถ่ายมันก็
พ่อใหญ่คำใหญ่ๆจักบาทกันน่ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
มันจะกินคำใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะครับ
<laughs>
ใหญ่กว่านี้ก็บ่แม่นคนล่ะเนาะ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง อ่อมปลาไหล ใส่ผักหลายๆเนาะพ่อใหญ่แซ่บดีจ้ะ กินข้าวนำพ่อใหญ่ปอมเด้อมณฑลเด้อ สุดใจมากล่ะพ่อหยัดกินข้าวกับอ่อมปลาไหลเห็นว่าโอ้อยากพะนะ
สิพยายามหาไว้ถ่าอยู่เด้อ
อันเอานี้เราใส่ไว้ฮอดสงกรานต์ได้บ่พ่อใหญ่
ได้
ใส่ช่องฟรีซไว้
แม่นปลาไหลนี่สิได้ด่วนที่สุด
เออ
แม่น เฮ็ดไว้จั่งใดปลาไหลก็แซ่บคือเก่า
เออ
บ่คือปลาแนวอื่น
ซั้นเราก็หามาใส่ช่องฟรีซไว้
มันพวกปลาขาวปลาหยังจั่งซี้นี่ มันสิบ่แซ่บ
อีกเดือนหนึ่ง <laughs> มื้อนี้12มีนาหรือ12เมษา
มัน
อีกเดือนหนึ่งพอดีพ่อใหญ่หา เพราะว่าช่วงนี้ก็หม้องอันนี้นาปรังเพิ่นเนาะเพิ่นสูบน้ำใส่สร้างก็พอหาได้อยู่แต่ว่ามื้อนั้นไปทางพู้นบ่ได้เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้
ไปมื้อนั้นนี่โอ้สุดยอดหายากคักยากแน่
ทางพุ่นกับบ้านเขาเจ้ากันเนาะ บ้านโน้นมืออื้อเนาะ
บ้านโนนบักอือ
โอ้แซ่บเลยว่ะปลาไหลมาแซ่บช่วงหางตัวนี้ไหม
เป็นไดพ่อใหญ่บัดนี้
มา มันก็อิ่มซั่นแล้วครับจังซี่ล่ะครับคนก็กินได้แค่อิ่มนั่นครับกินหลายกว่านี้บ่ได้ดอก
โอ้มีแรงสู้งานต่อไปอยู่เนาะพ่อใหญ่บัด
โอ้ยสู้ตัวเนาะ
กินแซ่บคัก
แทงปลาไหลวานนี่ บ่มันธรรมดาเด้อเมียดิแทงปลาไหลนี่ถ้าคนบ่เก่งอีหลีนี่ สู้บ่ได้เด้
ดินมันเหนียวพ่อใหญ่
ดินเหนียวดินแข็ง แต่ปานนั้นยังหลุดไป 2-3 หมดเด้
อืม
ถ้าดินเหนียวเวลาเราแทงปุ๊บนี่ เขาต้องแทงแห้งเด้
อืม
ถ้าแทงค่อยมันบ่เข้า
โตมันหลุดคิดว่ามันสิตายบ่พ่อใหญ่
ปกติแล้วถ้าบ่ถูกใส่บ่ตายเด้
อืม
ถ้าถูกใส่ขาดนี่ ตาย
ค่ะ
แต่ว่าคนนี้ตายบ่ตายในดิน
เอา
ออกมาคือเก่า
ติมาตายข้างนอกเลย
แม่นบ่มีตายในดิน
อืม
มันแทงถือ ปีนั้นแต่พอสีท่านตายเนาะหน้าติดกันนี่ล่ะ เอาไว้แทงให้ตัวใหญ่เรากินได้3ภาคบ่เบิดผู้เดียว
เออ
ตัวดำๆเสียหมดเนาะแทงแล้วมันหลุดมันขาด
ปาด อืม
ฮอดยามมื้อเช้าเขาออกไปนา ขึ้นมาตายเรียนอยู่
ได้คือเก่า
ได้เฒ่าก็ได้แล้วเนาะได้ก็บ่ว่าเฒ่าว่าเอารถไปใหญ่นั่นแต่บ่ นั่นก็ปันให้เฒ่ากินอยู่
เออ
แบ่งให้อยู่ให้กินไป เฒ่าได้ว่าปลาไหลมันตัวใหญ่กระดอกกระเดียเพิ่นว่าก็เลยว่าปลาไหลนี่
โอ้ เหลืออยู่ตอนเดียวพี่น้อง
คันถูก ใส่ถึกหยังแล้วนี่ ต้องขึ้นมา บ่มีตายก็อยู่ในดิน
เออ
นี่นะครับการกินข้าวกินน้ำเขาก็ไปแทงปลาหลงปลาไหลมาแล้วโอ้แซ่บคักอยู่มื้อนี้ครับนี่ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ผู้เจ้าติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกผู้ทุกคน บ่ว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับบ่ว่าประเทศไทยประเทศลาวหรือว่าไอ้โต้งเฮา
ขอบบุญขอบคุณทุกคนทุกคนเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับ พ่อน้อยเอ้ย คนปอนเอ้ยมาเด้อมาเด้อบัดนี้
น้ำเบิดหนีจากแล้วพ่อน้อย <laughs>
<laughs> หมดแล้วเด้อน้ำอ่ะ มื้อนี้ก็ สิไปไหนต่อไหนก็พี่น้องก็จังคอยติดตามเบิ่งอีกเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ